สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่าน ในวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์ บารมีธรรมพระบรรพจารย์ ด้วยทิพยานอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านไปสุยเซิ่งตี้ และท่านเต๋อหุ้ยผู้ซ่าปกปักรักษา ด้วยรองธรรมาธิการเมตตา นักธรรมผู้โสทั้งหลายเมตตา วันนี้จึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาบทธรรมะกัน วันนี้หัวข้อที่จะนำมาร่วมศึกษาธรรมกันก็คือ สายโซ่ทอง เราศึกษาวิถีอันตรธรรมนั้นเราจะได้ยินอยู่เสมอๆว่าการบำเพ็ญนั้นจะต้องยึดสายโซ่ทองเป็นหลัก นะครับแต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจถึงความหมายอันแท้จริงของสายโซ่ทองซึ่งในที่นี้จะ นำมาร่วมศึกษาธรรมกันนะครับสายโซ่ทองนั้นเราจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกัน 1ก็คือสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์2ก็คือสายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นะครับ วันนี้การบำเพ็ญธรรมนะฮะก็คือการบำเพ็ญจิต นะครับวันนี้การที่เราได้รับรู้วิถีอันตรธรรมก็คือได้รับรู้ไตรรัตน์3ประการ นั่นก็คือเราจะต้องอาศัยไตรรัตน์3ประการนี้เป็นวิถีที่จะนำพาเรากลับคืนสู่ จิตพุทธะเดิมนะฮะกลับคืนสู่แดนนิพพานกลับ คืนนะสู่ความเป็นหนึ่งเดียวนะของสภาวะธรรมนะ นั่นคือสิ่งที่เราผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายนั้นอาจจะต้อง นำพาจิตญาณของตนเองนั้นกลับคืนสู่จุดนี้ให้จงได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอาศัยไตรรัตน์ในการดำเนินนะและก็อาศัย สายโซ่ทองในการบำเพ็ญปฏิบัติ นะครับคราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์นั้น คืออย่างไรบ้างนะครับเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนั่นก็คือ ธรรมอธิการก็คือท่านเหล่าเชนเหยินแต่ตอนนี้นะฮะปัจจุบันนี้ในแต่ละสายนั้นก็ไม่ทราบว่านะสายอื่นนั้นยังมีอยู่ไหมนะครับส่วนในสายของฟาอีนั้นท่านไปสุยเซิ่งตี้นะหรือท่านผู้เฒ่าน้ำใสเดิมนั้น ท่านก็ได้กลับคืนนะฮะสู่เบื้องบนไปแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็รองธรรมาธิการนะซึ่งในบางสายนั้นก็ได้กลับคืนไปแล้วเช่นกันนะฮะแต่อีกบางสายนั้นก็ยังมีนะฮะรองธรรมาธิการก็คือท่านเฉียนเหยิน นะครับ ที่ยังนำพา หลักธรรมนี้ยังนำพาเวไนยนั้น กลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น นักธรรมอาวุโส สูงสุดที่มีชีวิตอยู่นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นนะเป็นหลักเลยนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนนั้น จะต้องประคับประคองจิตใจของเรานั้นให้อยู่ภายใต้การสืบสายทองนี้นะฮะจากนักธรรมอาวุโส นะฮะสูงสุด นะฮะท่านเหล่านั้น รองลงมาก็จะเป็นรองนักธรรมอาวุโสอาจจะเป็นผู้นำสายธรรมต่างๆนะครับหรือ อาจารย์ชี้แนะ นะในระดับชั้นต่างๆลงมานะครับนะฮะแล้วก็เตียนยุนซือที่เป็นผู้ถ่ายทอดธรรมให้กับเรา นะฮะรองลงมาก็เป็นผู้แนะนำ นะที่นำพาเรามารับวิถีธรรมและผู้รับรองนะที่ คุกเข่านะให้การค้ำประกัน นะต่อเราในการกราบขอรับวิธีอนุตตรธรรมในครั้งนี้ นะครับ ลงมาก็คือนักธรรมอาวุโสทั้งหลายและก็ญาติธรรมทั้งหลายนะครับอันนี้ก็คือ สายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นว่าการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมของแต่ละคนนั้นนะอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาต่างๆมากมาย นะครับ ซึ่งบางคนนั้นไม่สามารถที่จะยึดสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์นี้ ได้อย่างชัดเจนหรือไม่สามารถที่จะ ยึดสายโซ่ทองนี้ได้เลย นะฮะอาจจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม นะครับนะเพราะฉะนั้น ที่สำคัญที่สุดเราจะต้องยึดสายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นะครับไม่ว่าเราจะยึดสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์อยู่หรือก็ตามแต่นั่นก็เพื่อที่จะนำพาเราไปสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์ซึ่งเป็นสายโซ่ทองอันแท้จริงเป็นสายโซ่ทองที่จะนำพาเรากลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน นะกลับคืนสู่ ภาวะเดิมก็คือจิตเดิมแท้ของเรานั่นเอง นะครับสายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์เราก็จะนับตั้งแต่พระอนุตตรธรรมมารดา นะครับ ลงมาก็คือ พระพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์นะครับที่เป็นผู้ปกครองธรรมการ พระธรรมจารย์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ นะฮะ และลงมาก็คือ สู่จิตญาณของเรา นะครับ ก็คือหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิยฌานก็คือจุดญาณทวารนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือสายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นะฮะซึ่งเป็นสายโซ่ทองที่ทุกๆคนที่จะต้อง บำเพ็ญเพื่อ เข้าสู่กระแสแห่งธรรมหรือพูดง่ายๆก็คือเข้าสู่สายโซ่ทองอันแท้จริงที่ไร้รูปลักษณ์นั่นเอง นะครับเพราะสายโซ่ทองที่มานั้น นะก็คือสายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นี่แหละครับที่เป็นสิ่งที่ เชื่อมโยงมาสู่สายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์ นะครับแล้ววันนี้เราจะบำเพ็ญอย่างไรปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ผิดกับสายโซ่ทองดังใน พุทธระเบียบ15ข้อนะซึ่งหลายคนก็อาจจะเกิดความกังวลใจนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนะเมื่อได้อ่าน พุทธระเบียบในข้อนี้ว่าไม่ผิดสายโซ่ทอง นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์และไร้รูปลักษณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับและแท้ที่จริงนั้นวันนี้การบำเพ็ญธรรมของเรานั้นเราจะต้องอาศัยรูปลักษณ์นะเข้าสู่ ความไร้รูปนะก็คืออาศัยความมีเข้าสู่ความว่าง นะครับก็คืออาศัยกายสังขารนี้ ซึ่งเป็นกายปลอมนี้มาบำเพ็ญเพื่อที่จะเข้าสู่กายเดิมซึ่งเป็นความว่างแท้นะหรือเป็นความว่างอันแท้จริงนั่นเอง ก็คือจิตญาณเดิมของเราเพราะนั้นจิตญาณเดิมของเรานั้นก็จะเชื่อมตรง สู่พระอาจารย์แต่ละรุ่นสู่พระพุทธะแต่ละรุ่นนะแล้วก็สู่พระอนุตตรธรรมมารดา นะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญนั้นเราจะต้องอาศัยไตรลักษณ์สามประการ นะครับเพราะฉะนั้นมีหลายสายหลายคนที่ยังไม่เข้าใจในความหมายของการบำเพ็ญวิถีอนุตตรธรรมเพียงได้ยินนักธรรมอาวุโสบางท่านพูดนะว่า วันนี้เราบำเพ็ญเราอย่าไปยึดติด นะคำว่าไม่ยึดติดนี้หมายถึงไม่ยึดติดในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ใช่เป็นแค่คำพูดว่าไม่ยึดติดแต่มันนะเป็นสิ่งที่แสดงออกมาจากใจเดิมของเราว่าไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นะฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าสู่ความไม่ยึดมั่นไม่ยึดติดทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือผู้นั้นแสดงว่าเขาเข้าถึงการบรรลุแล้วเข้าถึงจิตญาณเดิมแล้วเข้าสู่ความว่างแท้อันบริสุทธิ์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า ไม่ยึดมั่นเนี่ยมันเป็น คำพูดแค่ปลายเหตุนะฮะซึ่งถ้าเราไม่รู้วิธีในการที่จะเข้าไปสู่จิตญาณเดิมแล้วก็เข้าสู่ความไร้ตัวตนแล้วก็ไร้การยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะฮะเราก็อาจจะดำเนิน ในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมอย่าง ผิดทางไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญธรรมนั้นควรพึงสังวรแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจให้ ดีนะครับนะมิฉะนั้นแล้ว การปฏิบัติบำเพ็ญธรรมของเรานะฮะก็จะผิดทางไปโดยที่ไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนกลับมาได้อีกเพราะมันอาจจะสายเกินไปซะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไตรลักษณ์นั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดต้องใช้อยู่ทุกขณะ นะครับเมื่อก่อนเราได้ยินผู้ บรรยายไตรรัตน์บอกว่าเราจะใช้ไตรรัตน์ได้นั้นจะต้องใช้ยามที่จำเป็นจริงๆนะผู้น้อยถามทุกท่านว่าแล้วยามไหนล่ะที่เรียกว่ายามจำเป็นจริงๆนะครับเพราะทุกขณะจิตของเรานั้นจิตของเรากำลังตกสู่กระแสของการเวียนว่าย นั่นแสดงว่าทุกๆขณะจิตนั่นคือความสำคัญที่สุดเพราะเราจะ ไม่ปล่อยให้จิตของเรานั้นตกสู่กระแสของการเวียนว่ายอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องอาศัยวิถีแห่งจิตนี้ก็คือไตรลักษณ์นี้มาเพื่อที่จะบำเพ็ญเพราะการบำเพ็ญจะต้องบำเพ็ญทุกขณะจิต นะฮะ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนนะอย่างไรก็ตาม นะฮะนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ปฏิบัติให้มันเกิดผลอย่างแท้จริงนะโดยอาศัยสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์และไร้รูปลักษณ์ในการดำเนินปฏิบัติ นะครับนะเมื่อเราดำเนินปฏิบัติธรรมอยู่ใน สายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์แน่นอนก็เป็นสิ่งที่จะให้เรานั้นค่อยๆที่จะโน้มนำนำพาเรานั้นเข้าสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์ได้นะครับแต่จะช้าจะเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นศรัทธาขึ้นอยู่กับแรงปณิธานของแต่ละคนนะที่จะนำพาตัวเรานั้นเข้าสู่กระแสนะฮะหรือเข้าสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์ซึ่งเป็นสายโซ่ทองอันแท้จริง นะครับ นะนี่คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะฮะจะต้อง พึงบำเพ็ญพึงปฏิบัติให้เกิดผลจงได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถยึดสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์ได้แล้วนะครับนะฮะ หรือยังบำเพ็ญหรือยังยึดอยู่ในสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์อยู่ก็ตามเราก็จะต้องโน้มนำจิตของเรานั้นเข้าสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์ก็โดยอาศัยไตรลักษณ์สามประการนะฮะสำคัญที่สุดก็คือจุดหนึ่งชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ซึ่งจะโน้มนำหน้าใจของเรานั้นกลับคืนสู่ภาวะเดิมนะฮะขณะที่เราโน้มนำจิตของเรากำหนดจิตของเราลงตรงจุดญาณทวาร นะก็จะสามารถทำให้เรานั้น เกิดการรู้สึกหรือเกิดการสำนึกรู้ที่จุดนั้นได้เพราะฉะนั้นการรู้สึกหรือการสำนึกรู้ตรงกายนั้นนะนั่นคือเรียกว่าสติ ที่จะโน้มนำพาเรานะเข้าสู่ความเป็นสมาธิเข้าสู่ปัญญาอันแท้จริงก็จะทำให้เรามองเห็นสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงนะมองเห็น สัจธรรมอันแท้จริง นะที่สรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายยังดำเนินอยู่นะก็คือกำลังดำเนินอยู่นั่นเองเราก็จะไม่ไปฝืนนะกระแสแห่งธรรมต่างๆทั้งหลายของสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายเพียงเราก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับก็คือเป็นเหมือนกับผู้เฝ้าดูหรือผู้ที่ ยืนดูนะสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นดำเนินไปโดยที่ไม่ไปเกาะเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นตรงนี้แหละครับจึงเรียกว่าไม่ยึดมั่นไม่ยึดติด นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่คำพูดว่าไม่ยึดติดแล้วมันก็จะไม่ยึดติดนะมันไม่ใช่แค่ความคิดแต่มันจะต้องบังเกิดมาจากจิตญาณเดิมของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราโน้มนำจิตของเราใจของเรานั้นกลับคืนสู่ภาวะเดิมโดยอาศัยหนึ่งจุดชี้นั้นนะฮะเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะนั่นแหละครับความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงก็มาลายหายไป อวิชชาหายไปวงจรของปฏิจจสมุปบาท12นั้นก็จะ ขาดสะบั้นลงนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์นะที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราสั่งสมมาในการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมันไม่ได้หายไปไหนมันยังมีอยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ดำเนินไปอย่างปกติโดยที่มีจิต เดิมแท้นั้นเป็นประธานนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ อยู่ในความพอเหมาะพอดีก็คือไม่ว่าจะเป็นความรักโรคโกรธหลงความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างยังมีอยู่เป็นปกติเหมือนเดิมแต่จะมีตัวสติซึ่งเป็นตัวรู้นะที่จะนำพาไปสู่ ตัวรู้ที่เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดก็คือพุทธะนั้นก็จะเป็นตัวควบคุมโดยไม่ควบคุมนั่นแหละถึงจะเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกฝนยิ่งเราบำเพ็ญยิ่งปฏิบัติโดยอาศัยสายโซ่ทองที่ มีรูปลักษณ์และเข้าสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นี้เป็นสิ่งที่ จะทำให้เรานั้นเข้าสู่นะกระแสแห่งธรรมเข้าสู่ภาวะ ของจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการผิดสายโซ่ทองนะครับเราจะต้องดูว่าวันนี้เราบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมนั้นนะ เราสามารถที่จะดำเนินในสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะนั้นวิถีวัฒนธรรมนั้นก็อยู่ในกระแสแห่งธรรมซึ่งเป็นกระแสแห่งธรรมที่พุทธเจ้าพระอาจารย์จี้กงทรงถ่ายทอดมานะครับเพราะเหตุปัจจัยของการบำเพ็ญธรรมแต่ละคนนั้นอาจจะ มีเหตุปัจจัยที่สร้างมาไม่เหมือนกัน นะเหมือนบางคนเดิมรับธรรมะจากอีกสายหนึ่งนะแล้วก็ มีโอกาสมาบำเพ็ญอีกสายหนึ่งนะครับนะฮะหลายๆคนก็ เหมือนกับว่า มันหาจุดลงตัวยังไม่พบสักทีนะครับมันก็หาไปเรื่อยๆนะครับสายนู้ทีสายนี้ทีนะเพราะนั้นมันก็เลยเกิดความสับสนเพราะนั้นสำคัญที่สุดเราจะต้องรีบอาศัยสายโซ่ทองที่มีรูปลักษณ์ที่เรายังสามารถดำเนินได้อยู่นี้ นำพาเราเข้าสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลมกลืนเป็นธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียว นะครับนะนี่คือสิ่งที่เราค่อยๆบำเพ็ญค่อยๆศึกษาแต่แท้จริงแล้วนะการเวลานี้มันจะค่อยๆไปเรื่อยๆนั้นไม่ทันการแล้วมันจะต้องเร่งรีบแล้วนะเร่งรีบฝึกฝนจิตญาณตนก็คือจะต้องรีบน้อมนำจิตญาณตนนั้นกลับคืนสู่สายโซ่ทองที่ไร้รูปลักษณ์นั่นก็คือ1จุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ นั่นเองครับวันนี้ก็ร่วมศึกษากันในหัวข้อสายโซ่ทองนะไว้เพียงเท่านี้มีโอกาสร่วมศึกษาธรรมกันใหม่ครับขอบคุณนักธรรมวุโสทุกท่านครับ วันนี้หากร่วมศึกษาไม่สมบูรณ์ผิดพลาดประการใดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนประทานอภัยเมตตาพระอาจารย์ โปรดเมตตาครับสวัสดีครับ